สวัสดีครับ วันนี้ doiwan จะมาแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นเครื่องบดกาแฟอุตสาหกรรมบดเร็วถึง สามร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงครับ ด้วยกำลังมอเตอร์ ห้า แรงม้าครับ ด้วยเฟืองบด MAZZER นำเข้าจากประเทศอิตาลี บดได้ละเอียดมากเลยครับ ขนาดของเฟืองบดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรครับ สามารถบดได้เร็วเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันดูครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ากาแฟ หนึ่ง กิโลเราจะบดใช้เวลากี่วินาทีครับ ตอนนี้เราบดที่ไม่หยาบเกินไปและไม่ละเอียดเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันดูครับ เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง วินาทีครับ ตัวนี้นะครับ ตัวโถครับทำจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ ครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่แอด doiwan ครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ขอบคุณครับ